อืม น้ำแตะ
สวัสดียามบ่ายนะครับกับครัวสตอรี่ออนทัวร์นะครับต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ ที่เรามาทำแหนบกุ้งนะครับ EP นี้เราจะมาทำกุ้งฝอยชุบแป้งทอดสมุนไพรกันนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศ หลังบ้านนะครับ เป็น ทุ่งนานะครับ มีข้าวโพดด้วยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ บรรยากาศแบบนี้ เหมาะแก่การทำอาหารเป็นที่สุดเลย ถ้าเราพร้อมแล้วเราไปชมด้วยกันเลยครับ และตอนนี้ไฟก็พร้อมแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาแนะนำส่วนผสมกันก่อนนะครับ ว่าจะใช้อะไรบ้างนะครับ พระเอกของเรานะครับ กุ้งฝอยที่เอามาจากอ่างเก็บน้ำห้วยแห้ว นะครับ ที่ไปกับตาอยู่นะครับ แล้วก็มีอันนี้เขาเรียกใบอะไรครับ
เด็กกุศล
ใบโกศลดอกอัญชันนะครับ ตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ น้ำปูนใสใช่ไหมน้ำปูนใส
แช่ไว้ค่ะ
แช่ไว้นะครับ แล้วก็รสดีนะครับ แล้วก็แป้งโกกิแป้งทอดกรอบนะครับ
ทอดกรอบ
โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาใส่ส่วนผสมกันเลยครับ
อันนี้หนึ่งถ้วย
ขั้นแรก ให้ใส่ แป้งโกกินะครับ1ถ้วยนะครับ
อันนี้ครึ่ง
แล้วก็น้ำปูนใสนะครับ ครึ่งหนึ่ง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตามด้วย
รสดีหน่อย
รสดีนิดหน่อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาตินะครับ
จะเค็มแป้งมาผสม
ใส่เยอะจะเค็ม นะครับ แล้วก็ เราจะ ขยำแป้งนะครับ ให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ที่ใส่น้ำปูนใสเพื่อให้มีความกรอบนะครับ มันจะกรุบกรอบอร่อยเลยนะครับ แล้วก็ขยับแป้งไปเรื่อยๆนะครับ
ถ้ามันเหนียวมากก็ใส่น้ำหน่อย
เหนียวมากก็เติมน้ำปูใส่นิดนึงนะครับให้ไม่เหนียวเกินไปนะครับ เราผสมแป้งแล้วก็ ผสมแล้วก็คนๆนะครับให้ได้ประมาณนี้นะครับเนื้อจะเป็นแบบนี้นะครับเสร็จแล้วเราจะทอดกุ้งกันก่อนนะครับ
ง่ายๆ
เราจะเอาแป้ง จะแบ่งนะครับแบ่งเอาไปชุบกับสมุนไพรของเราด้วยนะครับ ก็เอาผสมกับกุ้งก่อน
เทน้ำมัน
โอเคครับตอนนี้น้ำมันก็ร้อนแล้วนะครับเราจะเอากุ้งฝอยที่ผสมไว้นะครับกับ แป้งทอดกรอบนะครับลงน้ำมันนะครับ ทอดเลย กลิ่นหอม นะ ทอดให้เหลืองๆก็พอนะครับไม่ต้องนานนะครับเดี๋ยวจะไหม้ แล้วก็ยกขึ้นได้เลย นี่นะครับ ก็ให้สุกประมาณนี้นะครับ นี่นะ ก็ ทำให้สะเด็ดน้ำมันนะครับก็ถือว่าเสร็จนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ โอ้หอมน่าทานมากเลยครับ ตอนนี้เราก็ ทอดกุ้งฝอยเสร็จแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทอดสมุนไพรกันต่อนะครับ ใบมะกรูดนะครับถ้า บางท่านไม่ชอบกินตรงแกนกลางนะครับให้ดึงออกแบบนี้นะครับ ดึงเอาตรงก้านมันออกนะครับบางคนไม่ชอบเนาะ ให้ดึงออกไปเลยครับก่อนที่เอาไปทอดนะครับ ผมนี่ก็เสร็จแล้วนะครับ กุ้งฝอยทอด สูตรแม่ยมแม่ผมเองครับดูนะครับกุ้งเน้นๆกับสมุนไพร กินด้วยกันอร่อยมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ
อืม น้ำแตะ <laughs> อืม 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 รุดไปได้มันล้ำ อืม อืม ลำแต้ลำว่าเอาไปเนี่ยพอเตอะ